นอกจากกบจะหายใจด้วยปอดแล้ว ผิวหนังที่เปียกตลอดเวลายังช่วยให้มันดูดซึมออกซิเจนในอากาศได้โดยตรง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดนี้จึงไม่ต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ความชื้นสูงในอากาศหมายความว่ามันแทบจะอยู่ในน้ำอยู่แล้ว และนั่นคือข้อดีที่ช่วยให้มันสามารถเดินทางไกลไปหาคู่ หาอาณาเขต และวางไข่ในที่ที่ไม่น่าจะวางได้ ปาดบางชนิดเช่น ปาดตาแดงอาจวางไข่ถึง สี่สิบ ฟองในทุกครั้งที่ผสมพันธุ์ ปาดชนิดนี้จะวางไข่ไว้บริเวณหลังใบไม้ เมื่อไม่อยู่ในน้ำ ไข่ก็จะปลอดภัยจากสัตว์น้ำนักล่า และมีโอกาสสูงมากที่ลูกๆจะรอดชีวิต แต่เมื่ออยู่ในป่าก็ไม่อาจรอดพ้นจากอันตรายทั้งปวงได้ งูบางชนิดมีวิวัฒนาการจนเชี่ยวชาญการสำรวจป่าไม้ เพื่อหาไข่ปาดรสชาติหวานฉ่ำ และเมื่อเจอใบไม้ที่ซ่อนของว่างแสนอร่อยเอาไว้ มันก็จะกินอย่างตะกระตะกลาม และแม่ปาดก็ป้องกันอะไรไม่ได้ นับเป็นโชคดีของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เพราะงูที่ชอบกินไข่มักกินอิ่มอย่างรวดเร็ว นี่อาจเป็นมารยาทการกินอาหารในป่า ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าห้ามกินอาหารหมดจาน นั่นก็เพื่อประโยชน์ของงูเอง ไม่เช่นนั้นมันคงกินอะไรไม่ได้อีกในอนาคตอันใกล้ ภายในซุงต้นหนึ่งที่ป่าในคาบสมุทรไอบีเรีย หนูขนาดเล็กครอบครัวใหญ่มาสร้างโรงเลี้ยงเด็กอ่อนเอาไว้ หนูตัวเมียตัวโตเต็มวัยอายุเพียงเดือนครึ่งเท่านั้นแต่มันรับหน้าที่เลี้ยงดูลูกหนูครอกแรกแล้ว ลูกหนูที่หิวโซสิบสองตัว แม้ตาจะมองไม่เห็นหูจะไม่ได้ยินแต่มันดมกลิ่นได้ยอดเยี่ยมลูกหนูจึงหาแม่และน้ำนมมากประโยชน์จนพบ ลูกหนูจะยังไม่ลืมตาจนอายุสิบสองวันและระหว่างนั้นมันจะป้องกันตัวไม่ได้เลย แม้แต่หนูโตเต็มวัยก็พัฒนาสายตาได้ไม่ดีนัก แม่หนูตัวนี้จึงอาศัยกลิ่นตัวอันเป็นเอกลักษณ์ในการจดจำลูกๆโชคไม่ดีสำหรับพวกหนูตัวน้อยแต่มันก็ไม่ใช่สัตว์ชนิดเดียวที่ใช้กลิ่นนำทาง เมื่อกลิ่นแรงครอบครัวหนูจะเป็นจุดสนใจของกิ้งก่าโอเซเลตกิ้งก่าขนาดใหญ่ที่ใช้ลิ้นสองแฉกตรวจหาอนุภาคในอากาศ อาจกล่าวได้ว่ากิ้งก่ากินกลิ่นก่อน แล้วจึงกินหนูตัวน้อยตาม หากกิ้งก่าหาพวกมันเจอแม่หนูจะหมดโอกาสช่วยเหลือตัวเอง รวมถึงลูกๆมัน แต่โชคดีสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดนี้หนูโตเต็มวัยมีประสาทหูเป็นเลิศถึงแม้กิ้งก่าจะย่องเงียบแค่ไหนซุ้มเสียงเล็กน้อยจากผู้บุกรุกก็ทำให้มันต้องคอยระแวง แม่หนูใช้หนวดสัมผัสผนังทำให้มันเดินไปตามทางที่มืดๆได้ เมื่อตัวเล็กและป้องกันตัวไม่ได้การรุก จึงเป็นการตั้งรับที่ดีที่สุดแต่เวลาไม่เป็นใจแม่หนูจะต้องเร่งมือหากอยากย้ายลูกทั้งหมดให้อยู่ลึกเข้าไปในที่ที่กิ้งก่าเข้าไม่ถึง ทันเวลาพอดี เมื่อย้ายลูกๆจากปลายด้านหนึ่งมายังอีกปลายด้านหนึ่งแม่หนูก็ทำกลิ่นฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งรัง ถึงกิ้งก่าจะพยายามแต่เวลานี้มันเริ่มหลงทิศแล้วและวันนี้ก็คงหาไม่เจอ หมู่เกาะคานารีคือหมู่เกาะภูเขาไฟที่ผุดขึ้นจากก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อราว ยี่สิบ ล้านปีก่อน เอลเยโรคือเกาะทางตะวันตกสุดและอายุน้อยที่สุดในหมู่เกาะระบบนิเวศส่วนใหญ่จึงประกอบด้วยสนจูนิเปอร์บิดงอและไม้พุ่ม ป่าเขาวงกตนี้เหมาะกับนกขี้อายอย่างเช่นนกกระแตผีเล็กคานารีที่ชอบซ่อนไข่ไว้ในป่า แต่ว่าในเกมซ่อนหาเมื่อนกชนิดหนึ่งเป็นฝ่ายซ่อน นกอีกชนิดก็มักจะเชี่ยวชาญในการค้นหา นกนางนวลขาเหลืองก็เหมือนนกนางนวลชนิดอื่นคือกินทุกอย่างทั้งปลาแมลงและลูกนกกระแตผีเล็ก นกนางนวลตัวนี้ตื่นมาพร้อมอารมณ์อยากกินไข่เป็นมื้อเช้า เพื่อให้ไข่ปลอดภัย มันจำเป็นต้องพรางตาเพิ่มอีกหนึ่งชั้น ด้วยการใช้ขนของแม่นกกระแตผีเล็กช่วยอำพราง เวลานี้มันต้องนั่งให้นิ่งที่สุด หากไม่อยากให้ใครอื่นเห็น พิว เกือบไป ข้ามไปยังอีกซีกโลก ไปที่เกาะอีกแห่งที่ใหญ่กว่าเกาะเอลยูโรมาก และมีนกกระแตผีเล็กอีกชนิดอยู่ ที่นี่คือออสเตรเลียครับ ป่ายูคาลิปตัสขนาดใหญ่ทางเหนือคือบ้านของมัน คนออสเตรเลียเรียกมันว่าบุชทิกนี ภาษาพื้นเมืองเรียกวีโล วินดู หรือเวโลจับบิน ลูกสองตัวของพ่อแม่นกคู่นี้ฟักออกจากไข่แล้ว แม้ว่ามันจะอยู่ไกลจากญาติที่หมู่เกาะคานารีกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร แต่ลูกนกก็เผชิญอันตรายแบบเดียวกัน วันนี้อันตรายที่ลูกนกต้องเผชิญมาจากภาคพื้นดิน กิ้งก่ามอนิเตอร์ที่หิวโหย กิ้งก่าขนาดใหญ่นี้ออกค้นหาทั่วทั้งป่าเพื่อหาอาหารกลางวัน การป้องกันตัวของนกกระแตผีเล็กชนิดนี้ก็ใช้การพรางตัวเช่นเดียวกับญาติทางฝั่งแอตแลนติก แต่ถึงปีกของพ่อแม่จะบังลูกนกได้ แต่ก็กลบกลิ่นไม่ได้ และกลิ่นคือสิ่งที่กิ้งก่ามอนิเตอร์ตรวจหาได้อย่างชำนาญ โชคดีที่นกกระแตผีเล็กของออสเตรเลียชนิดนี้มีแผนสำรอง เมื่อกางปีกออก นกกระแตผีเล็กก็ทำให้ตัวเองดูตัวโตขึ้นมาก แต่หากไม่สามารถข่มขู่ผู้บุกรุกได้ อย่างน้อยก็น่าจะเบนความสนใจ ป้องกันไม่ให้เข้าใกล้รังที่อยู่บนพื้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือการแสดงออกอย่างองอาจ การปกป้องพวกเดียวกันมักทำให้ตัวเองต้องเสี่ยงอันตรายอยู่เสมอ ได้เวลากลับไปหาครอบครัวแล้ว การฟูมฟักดูแลลูกรักคือหนึ่งในประสบการณ์ที่น่าพอใจที่สุดในชีวิต เดี๋ยวนะ อีกแล้วเหรอ คราวนี้เป็นงูหลามเขียวที่มุ่งตรงมายังลูกนกเพิ่งเกิดสองตัว ฟิว มันไปอีกทาง ว่าแต่มันไปไหนอะ อ่ามันมีเหตุให้ต้องรีบร้อนเช่นนั้น งูหลามเขียวเป็นงูเพียงชนิดเดียวที่คอยปกป้องลูกๆของมันจากนักล่าจนกว่าจะฟักจากไข่ แม่งูตัวนี้จะอยู่กกไข่โดยไม่ขยับเขยื้อนหรือกินอาหารไปอีกห้าสิบวันเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีจอมฉวยโอกาสย่องมากินไข่อันล้ำค่าของมัน เมื่อใกล้เวลาที่ลูกจะฟักออกจากไข่ แม่งูหลามเขียวจึงจากไป นี่คือช่วงที่สองของวิวัฒนาการอันแสนพิเศษ แม่งูรู้ดีว่าลูกๆจะอันตรายเพียงไหน หากมันยังอยู่หลังจากอดอาหารมาสองเดือนเพื่อคุ้มกันไข่ ฉะนั้นหลังจากทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อดูแลไข่ เวลานี้มันจึงปล่อยลูกๆไปตามยถากรรม ในอีกไม่ช้า ความพยายามความกังวลความเสี่ยงการเผชิญหน้าและความโล่งใจของการเป็นพ่อแม่ที่ดีในธรรมชาติก็จะเห็นผล สัตว์รุ่นใหม่จะเติบโตขึ้นก้าวเดินเป็นครั้งแรกว่ายน้ำแบบลับๆหรือโผบินเป็นครั้งแรกสู่โลกที่ไม่คุ้นเคยน่าประหลาดใจและท้าทายเสมอ